และที่เขาว่ากันว่า อ่าเนี่ยศรรามน้ำเพชรเนี่ยเป็นลิเกที่ค่าตัวแพงมาก แล้วเป็นลิเกเงินล้าน
แล้วมีแม่ยกเยอะด้วย
อันนี้จริงปะ
ไม่จริงไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
จริง โอ้ยแค่เก้าแสนเก้าเท่านั้น
เอ่อคมเครือ
ไม่ถึง
เอง นี้
อ่ายังไงฮะ
ตอนนี้รับอยู่แค่แปดแปดหมื่นค่ะ
แปดหมื่นกว่า
โอ้โห
แต่คือ
คุณเรารับเท่าไหร่แปดพันเขารับแปดหมื่นบาท
แปด แปดหมื่นนี่คือไม่ใช่ของหนูแค่สองคนค่ะคือ
คือ
เออ
ทั้งทั้งทีมงานเลยค่ะ
รวมโดยรวม
อ๋อโอเค
เหรอเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วที่เขาบอกว่าทิปจากแม่ยกอ่ามาลัยจากแม่ยก คืนคืนหนึ่งนี่ตกเป็นหมื่นหมื่นจริงหรือเปล่า
แม่ยกเยอะไหมลูก
ก็
ก็ก็มีมากค่ะ
แต่ขอเรียกเป็นแฟนคลับแล้วกันนะคะ
เป็นแฟนคลับ
อ๋อตอนนี้เป็นแฟนคลับไป
สมัยกว่า
อ๋อแฟนคลับแฟนคลับ
แล้ว แฟนคลับเขายังไงกับเราบ้างเขารักเราขนาดไหนฮะ
ก็คือก็เอ็นดูเราเหมือนน้องเหมือนลูกเหมือนหลานนะคะ
ครับ
ค่ะก็คือ อย่างมาลัยที่ได้แต่ละคืนนี้เราคิดว่าเป็นค่าขนมแล้วกันนะคะคือ
ครับ
ก็ไม่ได้มาก สักเท่าไหร่อะค่ะแต่คือถ้าเป็นโอกาสพิเศษอย่างเช่นเป็นวันเกิดหรืออะไรเงี้ยแม่แม่ก็จะให้พิเศษนิดนึงอะค่ะ
เอออย่างอย่างเอาเอาเอาน้อยที่สุดที่เราได้เท่าไหร่คะต่อคืน
เออ
น้อยที่สุดก็ประมาณสามพันกว่า
สามพันกว่าบาท
สามพันกว่าบาทเฉพาะทิป
กรุบกริบน้อยน้อย สามพันกว่าบาทแล้วมากที่สุดล่ะคะน้ำเพชรน้ำเพชรได้
มากที่สุด
ก็เคยได้มากที่สุดอย่างเช่นงานไหว้ครูหรือว่าวันเกิดก็เป็นหมื่นนะคะประมาณ
เป็นหมื่น
โอ้โห
สามสี่หมื่น
โอ้โห
น้ำเพชรได้สามสี่หมื่นศรรามได้เท่าไหร่คะลูก
ก็ประมาณแปดหมื่นกว่า
ฮะเท่าไหร่นะลูกนะ เท่าไหร่นะครับ
แปดหมื่นกว่า
ตอนนี้พี่ฝึกทันไหมอ่ะ
เออ อันนี้แค่ติ๊บนะกรุบกริบ
อายุเกินค่ะ
อายุเกิน
อายุการฝึกไม่ทันแล้วเหรอลูก
อะไรกันพี่เพิ่งยี่สิบต้นๆเอง
เออเออแต่ถ้าถ้าจะเริ่มถ้าจะเริ่มฝึกลิเกนี่เขาต้องแบบว่าเตรียมตัวยังไงบ้างต้องเริ่มฝึกจากอะไรบ้างคะ
อายุเกิน เออ
อย่างแรกของการแสดงลิเก อย่างแรกก็อยู่ที่ใจรักครับ
ครับ อยู่ที่ใจก่อน
ใจใจรักที่จะแสดง
ครับ
เออ
แล้วก็ก็ไม่ยากถ้าหากว่าใจรักอะไรมันก็ไม่
ค่ะ
อ่าฮะ
เกินความสามารถของเรา
ใช่ค่ะ
หรอ อุ้ย
ที่สงสัยเรื่องหนึ่งอย่างเมื่อกี้ที่มาเปิดเวทีของเราก็มีบทร้องมีบท
ครับ
ที่ที่เราร้องตามเรื่องราวเวลาไปงานต่างๆเนี่ยนะไม่ใช่ร้องบทเดิมถูกไหม
ใช่
ใช่
เราต้องร้องบทใหม่ๆให้เข้ากับงานของเขาไปงานวันเกิดก็ต้องให้เข้ากับวันเกิดเขาอ่ะเราแต่งเองหรือว่ายังไงเอ่ย
มีคุณตาเป็นคนแต่งให้ค่ะคุณตาจันแรมค่ะ
อ๋อ
คือท่านจะเป็นคนแต่งกลอน ลิเกทุกเรื่องเลยค่ะการแสดงทุกเรื่องเลยแล้วก็งานต่างๆค่ะที่ไป
ค่ะ อ๋อคุณตาจะแต่งให้แล้วเราก็เก็บเอามาร้อง
อ๋อ
ค่ะ
วิธีการจำ
เออ
วิธีการจำได้ยังไงเพราะยาวมากอ่ะ
วิธีการจำก็ไม่ยากครับก็แค่ คือท่องอย่างแรกก็จะมีคำหนึ่งมีจะมีสองบรรทัด
ครับ ครับ
เออ
สี่วรรค
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ท่องคำนี้ให้ได้แล้วก็ค่อยเป็นคำต่อ
ครับ
เหมือนเราท่องหนังสืออะค่ะ
ไปได้
อ่าฮะ
แต่ว่าคือบทกลอนจะง่ายกว่าเพราะว่ามันมีสัมผัส
อ๋อ
ใช่ครับจะสัมผัส
คำใช่ไหมคะ
ไม่เพราะคนทั่วไปเนี่ยอย่างพี่บุ๊กเองจำได้แค่บทสองบทนี่ก็ เต็มหัวแล้วนะ
เฮ้ยเราก็จำได้นะ
จำได้กี่บทฮะ
หนูเป็นลิเกนะจ๊ะ
แค่นั้นจบ
บ้านอยู่บางพระฝั่งทนเออ
มีแววเป็น
คือ
เออได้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 ไหมคะ
นางเอกได้ค่ะ
มันมี
เอ้ย ฉันไม่เป็นตลกก็ได้ถ้าค่าทิปเดือนละแปดเอ้ยคืนละแปดหมื่นเนี่ยขอยอมไปเป็นตลก
เจครับ เอาไปแปดร้อยพอ นี่หมายถึงว่าเรามีบทสดบ้างไหมเอ่ย
เออ
บทที่เราต้องด้นสดๆเลยเนี่ยฮะอ่ะ
ก็มีบ้างค่ะคือการแสดงลิเกบางทีเราต้อง
ค่ะ
แก้ไขสถานการณ์นะคะ
ครับ
บางทีเราอาจจะลืมกลอนบางอาจจะลืมไปบ้างเราก็ต้องคิดออกมาเองอะค่ะ
อ๋อ อ๋อคิดใหม่คิดใหม่
เออ
ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยนะ
แต่เราต้องเข้าใจเรื่องของบทกลอนถูกไหมครับกลอนประเภทต่างๆถูกไหมครับ
ใช่ใช่ ค่ะ
นะ สงสัยอีก แต่งกลอนเนี่ยอ่ะเขามีคนแต่งให้แล้วแต่งหน้าทำผมตีกระมังสูงปกนี้
เออ
ทำเองหมดเลยค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ
ทำเองหมดเลยใช้เวลานานไหมครับอ่ะ
โอ้
ก็ชั่วโมงกว่า
ค่ะเต็มที่ก็ไม่เกินชั่วโมงอะ
ชั่วโมงกว่า
เก่งไหมคะขนาดนี้เก่งทุกคนอู้แต่งเองโอเค
ทำผมแต่งหน้าเองเครื่องสำอางของเราเอง
ใช่
ใช่ค่ะ
ผมยกขึ้นไปยังไงลูก ให้มันได้ขอหันหลังให้ให้หลายท่านดูหน่อยข้างหลังหน่อย
คือตอนแรกเนี่ย ค่ะตอนแรก
ผมทรงรับมงกุฎด้วยนะ
ตอนแรกเราเราเราใช้ยีผมอะใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เรามีหมอนผมอะค่ะใช้ที่คาดผมแล้วก็ใช้ไหมพรมอะค่ะพันพันพันแล้วก็คือ
เออ เออ
ก็คือมันจะช่วยประหยัดเวลาด้วยค่ะแค่ใส่แล้วก็เอาผม
อ๋อเออเขาก็มีเทคนิคส่วนตัวเฉพาะกันไป
เออ แต่ว่าชุดของลิเกก็ต้องมีความแตกต่างถูกไหมคะตามบทบาทนางเอกก็ชุดหนึ่งตัวอิสาก็ชุดหนึ่งนะชุดอย่างนี้คือชุดยังไงครับเต็มยศอย่างนี้
อย่างนี้เนี่ยส่วนมากลิเกภาษาลิเกก็จะเรียกว่าเป็นกระโปรงบานค่ะกระโปรงบานมีทรง
อันไหนยืนให้ยืนให้ดูหน่อยลูกอ่ากระโปรงบานหมุนตัวลูกอ่าโอ้โหบานจริง
ทำไมมันถึงได้บานขนาดนี้อะคะ
มันจะมีสุ่มข้างในด้วยค่ะสุ่ม
ๆเออ โอ
อ๋อ
้ ทำไมนางเอกถึงต้องใส่บานขนาดนี้ครับ และถ้าต้องใส่เครื่องประดับเต็มอย่างนี้ครับ
ก็คือบ่งบอกว่าเป็นนางเอกว่า
อ๋ออาซ
บอกบอีกว่ามีฐานะอ่า
แต่คือแต่แต่ละเรื่องเนี่ยบางทีเราก็จะแต่งถ้าเราเป็นชาวบ้านเราก็จะไม่ใส่มงกุฎค่ะก็จะใส่ดอกไม้เปลี่ยนแปลงไปค่ะ
อ๋อเออเออเออ
ทำไมมงกุฎต้องใหญ่กว่ามงกุฎปกติฮะ หรือว่าต้องให้เห็นชัด
ก็เป็นตัวเด่นไงก็ขอเด่นกว่าคนอื่น
เออ
ช่วยช่วยช่วย
แสดงว่าเครื่องประดับนี้ก็มีส่วนในเรื่องของบทบาทด้วยอ่า
อ่ะเชิญนั่งค่ะเชิญนั่ง
น้องศรรามลูกอ่า ชุดพระเอกกับชุดผู้ร้ายเหมือนกันไหมครับ
ก็จะเหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่ว่า
แตกต่างกันตรงไหน
ชุดผู้ชายก็จะแตกต่างกันเวลารับบทแสดงอย่าง
ครับ
คนหนึ่งเป็นพระเอกขอทาน
ค่ะ
ก็จะจนหน่อยผ้าเช็ดหัวก็จะเป็นผ้าพื้นธรรมดาครับ
อ๋อ ครับ อ๋อแต่ถ้าผู้ร้ายรวยก็จะแต่งแบบเรา
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ชุดเต็มยศ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
อ่ะในมาคุยถึงเรื่องของการเล่นลิเกของน้องๆนะ
อ่าครับ
ตอนเด็กเนี่ยอ่ะคุณแม่เอาเงินมาล่อแต่ตอนโตเห็นบอกว่าแม้ไม่ได้เงินเขาก็อยากเล่น
เป็นใจรักไปแล้ว
กลายเป็นความรักไปเลยเหรอคะ
ค่ะเพราะว่าเหมือนมันเป็นสิ่งที่เราอยากทำค่ะแล้วก็เวลาเราออกไปแสดงแล้วเนี่ยเราเห็นท่านผู้ชมมีความสุขกับเราเราทำให้
อ๋อ
ท่านผู้ชม มีความสุขเราก็ดีใจแล้วค่ะ คือเราเหมือนเราได้ทำหน้าที่ของเราอะค่ะ
เมื่อกี้ตอนแสดงเห็นพี่ๆโอ้โหอมยิ้มชอบนะเอาค่วามภูมิใจของน้องศรราม
ใช
ก็
ครับ
บางทีเราเล่นๆไปเห็นคนยิ้มให้เราแล้วก็รู้สึกว่าเออชื่นใจก็ทำให้เขามีความสุขได้ก็โอเคก็ดีใจ
ครับ
เนาะเนาะเนาะ
ก็มีความสุขแล้ว
แล้วอย่างเรายังเป็นเด็กวัยรุ่นอย่างเงี้ยเด็กวัยรุ่นสมัยนี้มันมีเพลงเกาหลีอะไรเข้ามาเยอะเนาะเทรนด์เกาหลีก็เข้ามาเยอะเออเพื่อนเพื่อนเรามีบ้างไหมที่แบบว่าอุ๊ยทำไมตัวเองไม่ลองเป็นเกาหลีอย่างเงี้ยมีไหม
เออ เออ
ก็ก็มีบ้าง
ก็มีบ้าง
แล้วเราบอกเขาว่าไงเออ
เราก็จะว่าไปว่าฟังเพลงอะไรไม่รู้เรื่องเลย
<laughs>
เราก็จะฟังเพลงที่ฟังง่ายๆ
เออ
เออ ค่ะ
ค่ะแต่ก็คือฟังได้ค่ะแต่ว่า
เออ
ครับ
นะ
ก็คือเราจะเน้นลิเกเป็นหลักมากกว่า เพราะว่าเราชอบ
เออ
เออ
คือเน้นสืบสานวัฒนธรรมไทย
แล้วบอกบอกเพื่อนๆอย่างไรให้หันมารักวัฒนธรรมไทยของเราครับ
อ่า
อ่าก็การอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะครับอย่างเช่นการแสดงลิเก
ครับ
แล้วก็การเล่นดนตรีไทย
ครับ
มีอีกมากมายหลายอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อตัว
ครับ
ใช่ใช่เนี่ยไงอย่างอย่างข้างๆเนี้ยเขาก็เล่นดนตรีไทยกันอยู่นะเออ
เรา ใช่ค่ะ
คุณพี่ครับนี่เสียงหน่อย
ก็คือก็ มันไม่ยากที่เราจะอนุรักษ์เอาไว้เพราะว่าการแสดงการอนุรักษ์นี้ไม่ใช่เรื่องน่าอายค่ะ
เออ ครับ
ก็คือที่หนูมาแสดงลิเกนี้ก็รู้สึกภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าสมัยตอนนี้วัยรุ่นนะคะรุ่นรุ่นหนูเนี่ยก็หันมาดูลิเกกันเยอะเหมือนกัน
อ๋อเออใช่นะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้คนมาสนใจด้านนี้มาก
ใช่ใช่อันนี้เป็นแบบว่านำร่องคนหนุ่มคนสาวเนาะให้หันมาใส่ใจในวัฒนธรรมไทย
ครับ เออ ไหนใครอยากฝึกลิเกบ้างอ่าสักนิดสักหน่อยมาเลยเร็วพี่พี่
สอนท่าเบสิกดีกว่า
สอนกันตรงนี้เลยดีไหมครับเอาท่าแบบง่ายๆเลย
อ่ะบอกวันนี้เรามาเที่ยวงานหรือจะไปไหนต่ออะไรอย่างเงี้ย
ได้
เออ
ต้องทำยังไงคะลีลาของลิเก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ข้างล่างเขามาเรียนรู้ดีกว่า
นะ
อ่าพี่พี่ครับ เจ้าเหนือเจ้าสู้เขาหน่อยเจ้าเหนือเจ้าเหนือเชิญเจ้าเชิญเจ้าเจ้าเหนือเจ้างามแต่งามว่าเฮ้ย
พี่บอกขอดูก่อนได้ไหม
อ่าลองฝึกสักหน่อยอ่าสอน
ไอ้ฝึกเดี๋ยว
เดี๋ยวให้
สอนพี่สองคนก็ได้
ต้องฝึกข้างล่างไปพร้อมกันอ่ะ
ให้น้องศรรามสอน
เออ
ให้น้องสอน
ที่เกี้ยวเกี้ยวนางเอกนะคะ
อุ้ย
เกี้ยวนางเอกอ่า ต้องยังไงแล้วนางเอกต้องยังไงเอออ่ะ
ยังไงคะอ่า
ค่ะนางเอกก็ต้องมีบทอายอายเสร็จ
ค่ะ
เออ
ก็อย่างนี้
แต่ว่า
อาย
อายไม่ได้อะหน้าขนาดนี้แล้ว
ไหนล่ะ
โบกโบกมาหนาไม่รู้จะอายได้หรือเปล่า
คือ คือไม่มีความอายเลยว่างั้น
ค่ะ อย่างนี้ก็เรียกว่าท่าอาย เวลาพระเอก
ไหนอายสิคุณเก๋
พระนางเกี่ยวกันนะคะ
ค่ะค่ะ
อ๋อผู้ชายก็ไปเกี่ยวตรงตรงมือที่เขาอายอยู่ ไหนคุณพี่ทุกคน
เวลา
ทำพร้อมกันนะอายที่อาย